สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน
ปังปอน Channel
<laughs> ยิ้มยิ้มพี่น้องยิ้ม มื้อนี้มีสาวหน่อย
<laughs> น้องอันดา
สองหน่อยมากครับพี่น้องสองหน่อยพี่น้อง น้องอันดาครับผมห้องไห้พ่อแม่กำลังกิน กวนคักว่าซั่นเอาก็เลยเอาเขามาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวครับได้เมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาครับพี่น้องคืออยากแห้งครับผมน้ำเว้ามากกับน้ำลายแตกหิวแห้งอดกินแล้วครับพี่น้องกินก่อนนอนนำกันเลยเนาะครับพี่น้องเนาะเอาก่อนจะไปแซ่บๆน้ำปอนแล้วก็น้องไอ้แล้วก็ลูกสาวของปังปอนนะครับปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน Channel นำเด้อครับพี่น้องครับ หิวแล้วเอาเลยครับผมมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับผม คนลูกชิ้นเบลเลอร์
อืม
โอ้ยคุณนะพี่น้อง เอากินได้ไหมกินเลยค่ะ เฮ้ย หน่าหน่อยเฮ้ย พี่เบียร์ก็อยู่ข้างหลังด้วยครับผมหาแนมเบิงอยู่ <laughs>
ไปหาป้าเบียร์ไหมลูก
เพิ่นมาเป็นตากล้องให้มือนี่ยากหลายยังวะหาป้าเบียร์ไหมลูก
ได้ มาค่ะ ให้เพิ่นใจดีก่อน
เมนูก่อนนอนครับผมพี่น้อง กะปิขาดบ่ได้ครับผม กลับบ่ <laughs>
ป้าป๋าปรุงนะ
ควรจะได้กินครับพี่น้องเอ้ย
อยากลูกอยากเต่า
ลูกชิ้น จัมโบ้ มักแนวไหนก็กินแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มีหน่อยกินหน่อย มีหลายก็กินหลาย
ลูกชิ้นไง
<laughs> เอิ้นแม่เอิ้นยายต้อยกินแหน่ <laughs> เพิ่นเบิ่งเจ้าคุมื้อเด้น่ะ
แม่กับคุณยายกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ
<laughs> โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ปอดปรุงเผ็ดแน่เนาะครับ แต่บอกน้องไออยู่ว่ากินได้บ่เนาะ เพิ่นอยากกินนำครับพี่น้อง
เริ่มจะชินแล้วเนาะ
<laughs>
ไอ้เริ่มกินได้กันกับพี่ปอนแล้วเผ็ดนะ
น้ำข้นๆปอนบ่มักน้ำหลายครับพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ลูกชิ้น ช่วงนี้ อยู่ในการแก้ไขของ YouTube นะครับผมพี่น้องครับ
YouTube ค่ะ
ปอนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม อ่านทุกคอมเมนต์บางคอมเมนต์อาจจะตอบยากแล้วก็ช้าแน่ใน YouTube ตอนนี้ปอนเข้าบ่ได้นะครับผมเพราะอยู่ในการแก้ไขปัญหา ปอนก็เลยจะให้ช่องเคยอุบลเข้าไปคอมเมนต์ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปปักหมุดไว้
ไปปักหมุดไว้นะครับพี่น้องบ่แม่นว่าปอนบ่ตอบเด้อครับมันเข้าไปบ่ได้นะครับผมขอโทษขออภัยนะครับแล้วปอนจะกลับมาตอบทีหลังทุกคอมเมนต์เลยครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ไอ้ก็ขอฝากติดตามเพจปังปอนนะจ๊ะด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้
ครับ
Facebook เราอัปเดตอยู่ได้ตลอดเนาะ
ครับผม
ใช่ มีแต่ YouTube ที่ติดปัญหาอยู่
แม่นครับผมพี่น้อง
ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง เมนูก่อนนอนครับผม กินได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะความเผ็ด
ได้แล้วค่ะ
<laughs> กำลังชินแม่นบ่
ใช่แล้วค่ะ
ของอิหยังกินบ่ค่อยได้ก็พยายามกิน บ่ต้องไปกินหลายพยายามกินกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ติดปากเอง ปอนพากินหยังเพิ่นก็กินนำครับพี่น้อง <laughs> กินก๋วยจั๊บนำข้าวก็กินนำกัน ให้แหน่เพิ่น เป็นคนง่ายๆคือปอนครับผมพี่น้อง คำไงแห้งกิน แคบหมู
ขอบคุณค่ะ ป้ากินด้วยกันนะ เขากินคำหน่อยๆเอาดอกลูกชิ้นเป็น
พี่น้องนะครับ <laughs> คำใหญ่ๆ
เขาบ่ได้เอิ้นลูกชิ้นหรอกเขาเอิ้นลูกชิ้น ใหญ่โพดเว้ย
มันกินน้อย ปากนิดหน่อย อร่อย
ยังบ่ทันเช้าอยู่ไก่ขันล่ะ
มื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดปานใดเนาะ อากาศก็โอเคอยู่ <laughs> เรื่องการตอบคอมเมนต์ก็จะว่าปอนตอบช้าเด้อครับผมพี่น้องปอนจะตอบทุกคนและปอนนี่เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ผู้ใดติชมผู้นั้นผู้นี้มาติชมปอนเอาไปปรับปรุงแก้ไขในตัวของปอนนะครับขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมแล้วมีคำติเตือนเนาะ เอ๊อีกแล้ว <laughs> น้องอันดา
ยากเนาะช่วงนี้เพิ่นกำลังใหญ่จ้ะ ก็สิติดแม่แหน่
<laughs> มา วันนี้ค่ะร้องไห้ทำไมลูก ร้องไห้ทำไมคะ
คิดถึงแม่ค่ะ
หมวย หมวยน้อย อันดา
แหนมอยากกินน่ะ
อันดา
ให้โตก่อนนะลูกค่อยกิน
นี่ เอาพี่น้องคำสุดท้ายครับพี่น้อง ส่งด้วยลูกชิ้นคำใหญ่ๆพี่น้องครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ป๊าป๊ากินอ้างหน้าหนู นะ แตะปาก
โตขึ้นค่อยกินลูก
เจ็บเจ็บ แตะปากเจ็บเจ็บ
ยิ้มใส่กล้องหน่อยยิ้มใส่กล้องหน่อยเห็นไหมกล้องอ่ะ
เห็นไหม
ยิ้มหน่อย
แหนมแต่พอกับแม่
นี่ นั่นแหละ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ปอนกับน้องไอกับลูกสาวหน่อยของปอนฝากความแซ่บไว้กับพี่น้องไปซ้ำนี่เนาะครับผมถ้าพี่น้องคนไหนที่มักคลิปนี้ปอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน Channel นำแน่เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ปอน2คน3คนขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ย <laughs>